กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมนะฮะเกมใหม่มาแล้วนะฮะจัดทีมต่อสู้งานดีเหมือนพวกตัวต่อเลโก้นะฮะแต่เป็นการจัดทีมต่อสู้ผสมผสานการสร้างบ้านนะฮะ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมาท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมตอนนี้มี เติมเกมกันดั้มนะ store ไทยที่เราเล่นกันอยู่นะรับเติมแล้วนะยิ่งเติมยิ่งถูกนะแพ็คถูกมากแล้วก็ Wuthering Waves เซโซโลคาวพา พับจี Free Fire นะจักรวาลและนล็อกเกมบอลต่างๆมีแพ็คลงโปรโมชั่นทุกวันในเพจไปดูได้ครับผมแล้วก็ฝากไปด้วยจักรวาลแนล็อกทุกเวอร์ชันรับเติมทุกเวอร์ชันเลยนะฮะไม่ว่าจะแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางแพ็คเด้งนะฮะมีหมดทุกแพ็คนะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกทักมาได้เลยนะและเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม อ่ามาดูเกมนี้น่าสนใจมากครับ จะเป็นตัวต่อเลโก้นะฮะที่น่าเล่นมากๆนะฮะ เหมือนเหมือนพวกเลโก้อะ เหมือนอะไรนะที่เขาเล่นกันน่ะ นี่ตัวเนี้ย เหมือน robot อะอนิเมะ robot อะตัวละครคล้ายๆนะแต่มันจะมีความเนียนแล้วก็ น่าเล่นกว่าประมาณนั้น นะ เนียนแล้วก็น่าเล่นมากนะครับ ก็ไม่ควรพลาดนะฮะใครเป็นแฟน คลับแนวๆนี้นะฮะ คล้ายๆนะคล้ายๆตัวต่อเลโก้ใช่ไหม อ่าทำดีมากนะครับเนียนภาพสวย นี่เราใช้ skill ได้ครับผมนี่ใช้ไปนะ ulti ไอตัวที่เห็นอยู่ลงสนามนี่ก็เป็นตัว เขาเรียกว่าหลักๆเลยนะ พวกตัวเก่งๆนะครับผมประมาณนั้น เนี่ย skill วางไปขาดสาย สวยงามนะน่าเล่นแต่ว่าต้องต่อ vpn usa นะครับผมนะ ถึงจะโหลด apk มาก็ต้อง ต่อ vpn อยู่ดีครับก่อนเข้านะ ไม่ควรพลาดเลย น่าดีมาก ใครหาเกมจัดทีมต่อสู้เล่นนะ เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจภาพสวยนะผม นี่จะเหมือนคุกกี้รันนะผมว่านะ มีต่อสู้มี สร้างฐานเราด้วยนะ นี่ ให้ใส่ชื่อหรือเปล่านะผมยังครับยัง นี่จะเป็นทรงแบบนี้แต่เป็นแบบสมัยใหม่ภาพสวยจัดนะ อันนี้ตัวหลักของเรานะฮะ ไม่รู้ตัวไหนเก่งบ้างต้องค่อยๆเล่นไปนะผมแล้วก็ค่อยๆ แปล skill เอานะแต่ไม่รู้ว่าได้ตัวแจกตัวไหนด้วยนะ นี่ครับก็จะมีระบบสร้างนะครับ เหมือน Cookie Run เลยนะครับเอ้ยเหมือน Cookie Run เออใช่นะ เหมือนกันเลยแต่มันรูปแบบนี้นะครับผมน่าสนใจอยู่ ถางหญ้าก่อนเลยครับผมอันดับแรก เอ สร้างไป แล้วก็ทำ quest นะฮะ รับของไปนะครับผม ก็ได้เพลินแบบสองแบบนะ two in one สร้างบ้านกับจัดทีมต่อสู้นะครับผม สวยดีนะผมว่าดูดิ เป็นเอกลักษณ์ดี อันนี้มาเปิดกระชาครับผม นี่เอาตัวละครลงทั้งหมด โอ้โหเรามีขี่หมูด้วยมีอยู่สองตัวครับผม อ่า น่าจะเป็นพ่อ <laughs> เจ้าเมืองนะฮะ ที่เราสร้างบ้านกับ ไอ้นี่มานะครับนี่ อัศวินของเรา ดูเจ้าเมือง เจ้าเมืองทำอะไรครับนั่นน่ะ <laughs> แต่ว่าขี่หมูขี่อะไรวะฮิปโปหรือหมูไม่รู้นะ อย่างเท่นะฮะ ยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะท่าน เวลาลงเกมใหม่ๆก็จะแจ้งเตือนท่านนะเนาะ วันนี้ลงคลิปค่ำหน่อยนะเพิ่งตื่น สลบจากการเล่นกันดั้มอย่างยาวนาน นี่ครับกาชามีหลายตัวนะครับมีหลายเอกลักษณ์ มีเยอะนะครับเอกลักษณ์แต่ละตัวนะครับผม ได้ตัวอะไรเอ่ย เฮ้ยอย่าบอกว่าค้างโอ้โหได้ อันนี้มันแจกทุกคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ดาเนลนะตัวปืนนะผม น่าจะเป็นตัวแจกนะผมว่า นี่ นี่เรายังไม่ได้สร้างอะไรอีกสองอันนะผม อ่ะตอนนี้ลุยด่านแล้วครับหนึ่งขีดหนึ่งของจริงแล้ว นี่ได้ตัวนี้มาเป็นตัวสีฟ้านะครับผม ไอ้ดาบนี่เป็นตัวเขียวปื้อเลยนะ ดูตัวใหม่เราก่อน โอ้ตัวใหม่ยิงยังเบาอ่ะ ดูดิ <laughs> สู้ตัวไอ้พวกตอนแรกไม่ได้นะครับที่เป็นฉาก cutscene รวมตัวเยอะๆยิงกันบุ้มบ้ามบุ้มบ้ามเลยนะ อันนี้ยิงกันน่ารักมากนะ <laughs> ธรรมดาตัวฟ้าเนาะ นี่ได้มาแล้วอะไรตัวนี้นะครับผม เอาไปสร้างบ้านเนี่ย อ่ะต่อไปหนึ่งขีดสองครับผม ง่ายๆ อ่าคูณสองยังช้าอยู่นะเดี๋ยวมีคูณสามนะผม เจ้าเมืองขี่ฮิปโปนี่หว่าจริงๆนั่นแหละไม่ใช่หมูนั่นแหละ หน้าเป็นฮิปโปนะครับ ก็ภาพสวยเลยนะแสงเงาได้เลยนะผม เล่นในมือถือนี่น่าจะเนียนมากนะ นี่เราได้เสร็จอุปกรณ์แล้วครับผม อ่าสองชิ้นที่ต้องการนะ กลับไปแต่งบ้าน ได้เพชรด้วยนะครับผม เห็นไหม ครบแล้ว กดไป อัปเกรดนะผม จะมีชิ้นส่วนให้อัปเกรด ให้ต่อด้วยนะ นี่เรียบร้อย เออเข้าท่าเว้ย <laughs> ก็กดตรงนี้นะฮะ ยิ่งยิ่งยิ่งทำบ้านสูงๆอาจจะได้ได้ตัวละครดีๆมานะผมว่า อ่ะสมุด ไปลุยต่อครับผม อันนี้กล่องอ๋อมีกล่อง เอ เอฟ เค ด้วยนะครับ นี่ได้อัพแล้วนะสามารถอัพเวลได้แล้ว เขาสอนจับดีๆนะครับ น่าเล่นมากเกมนี้ สามเกลอเช่นเดิม ไหนดูดิอัพแล้วแรงไหมไปเยี่ยงโอ้ยแรงขึ้นเว้ย แรงขึ้นเยอะเลยครับอัพปืนแล้วนะ สวย เล่นง่ายครับเพลิน ต่อไปด่านต่อไปครับผม เดี๋ยว auto ยังล็อกอยู่นะครับมันจะต้อง หนึ่งขีดห้านะถึงจะ auto ได้ อันนี้ด่านสี่ elite มีคูณสามนะสี่ยาก แสดงว่ามีด่านยากด้วยนะครับผม ง่ายๆเลย ก็ถือว่าเป็นเกมบรรยากาศภาพสวยๆนะตัวต่อเลโก้ภาพสวยๆคล้ายๆ ใครเป็นแฟนคลับที่ชอบซื้อตัวต่อมาต่อนะครับ เกมนี้ไม่ควรพลาดนะ นี่เอาให้จบไปเลยครับผม จบด่านหนึ่งขีดห้านี่ครับจะได้ออโต้ได้นะ เฮ้ย เราต้องไปอัพไอตัวแท้งสักหน่อยมั้งผมว่า โอเค ตอนนี้ auto ได้นะครับ ง่ายๆ จบแล้ว นี่ auto ได้เลย ชิวๆคูณสองด้วย แค่คูณสองก็เร็วแล้วนะฮะ ดูดิ นี่ก็อย่าลืมไปเล่นกันครับ มีทั้งสร้างบ้าน มีทั้งจัดทีมต่อสู้นะ เหมือนคุกกี้รันเลยนะ ระบบเดียวกัน น่าเล่นมาก ภาพสวยนะฮะ ก็เอาไปเล่นกันนะ Store ยู เอส เอ อย่าลืมต่อ วี พี เอ็น นะฮะ ฝากร้านเติมเกมมาท็อปอัพด้วย รับเติมเกมกันดั้มที่ผมเล่นกันแล้วนะฮะ ใน store ไทย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม